สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้showroom onair พาท่านมาพบกับ รถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Mazda ครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนครับ ในช่วงเช้าที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทย Mazda Corporation ถือฤกษ์งามยามดีครับ เปิดตัวรอบ World Premiere สำหรับ Mazda BT ห้าสิบ ใหม่นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็น All New นับเป็นครั้งแรกในรอบ เก้า ปีนะครับ ที่ Mazda Corporation อวดโฉมรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ในรอบ World Premiere ซึ่งการเปิดตัวครั้งนี้มีขึ้นที่ประเทศออสเตรเลียครับ แต่ว่าเป็นการเปิดตัวแบบออนไลน์นะครับ แล้วก็ Mazda BT ห้าสิบ ใหม่ตัวนี้นะครับ จะถูกผลิตโดย Isuzu Motor ซึ่งโรงงานก็อยู่ที่ประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับ โดย Mazda จะเริ่มจำหน่ายรถกระบะ บี ที ห้าสิบ ใหม่ อย่างเป็นทางการในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้ และประเทศแรกที่จะถูกวางจำหน่ายก็คือประเทศออสเตรเลียครับ ส่วนประเทศไทยนั้นทาง Mazda Corporation บอกว่ายังไม่ได้มีแผนอย่างเป็นทางการ แต่ทางทีมงานของ showroom onair สืบทราบมาว่า น่าจะมีการเปิดตัวประมาณในไตรมาสสี่ของปีนี้ครับสำหรับ All New Mazda BT ห้าสิบ Mazda BT ห้าสิบ ถือกำเนิดครั้งแรกเมื่อปี สองพันหก นะครับ ในตอนนั้น Mazda วางจำหน่าย บี ที ห้าสิบ ทุกภูมิภาค ทั่วโลกครับ ไม่ว่าจะเป็นแอฟริกาครับ ตะวันออกกลาง โอเชียเนีย หรือในบ้านเราก็ตาม สำหรับ Mazda BT ห้าสิบ ใหม่นั้น นับเป็นครั้งที่สองครับ ที่มีการเปลี่ยนโฉมทั้งหมดของ Mazda BT ห้าสิบ โดย Mazda BT ห้าสิบ ตัวใหม่นี้ได้รับการออกแบบภายใต้ปรัชญาและแนวคิดในการออกแบบของโคโดดีไซน์ครับ หรือว่าจิตวิญญาณแห่งการเคลื่อนไหวอันงดงามของ Mazda ซึ่งถ้าเราจะดูให้เห็นด้านหน้านั้น กระจังหน้าได้รับอิทธิพลมาจาก ซี เอ็กซ์ แปด ครับ ถ้าเราดูให้เห็นตรงไฟหน้านั้น จะมีตรงกลางเป็นวงกลมนะครับ ก็จะเป็นอิทธิพลของ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ที่เราเห็นกันอยู่นะครับ ซึ่ง Mazda ก็ผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งนะครับ ในสไตล์ของรถกระบะ ผนวกกับความอ่อนไหวครับ แล้วก็ความงดงามของโคโดดีไซน์ครับ มาดูในเรื่องสเปคหรือว่าข้อมูลจำเพาะครับของ Mazda BT ห้าสิบ ใหม่กันบ้าง สำหรับ All New BT ห้าสิบ ตอนนี้ข้อมูลจำเพาะที่เปิดเผยมาเป็นรุ่น Double Cab สี่ ประตูครับ ทั้งตัวขับเคลื่อน สอง ล้อแบบยกสูง และตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อพร้อมเกียร์อัตโนมัตินะครับ โดยในสเปคเรื่องของตัวถังก่อนนะครับ มีความยาวทั้งหมด ห้าพันสองร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรครับ ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร และความสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตรครับ ในเรื่องของฐานล้อนะครับ ฐานล้อมีความยาวทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรครับ รัศมีวงเลี้ยวแคบสุด หกจุดหนึ่ง เมตรนะครับ แล้วก็ที่นั่งก็จะเป็นรถ ห้า ที่นั่งครับ น้ำหนักบรรทุกสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบห้า กิโลกรัมครับ แล้วก็ในส่วนของความสามารถในการลากจูงอยู่ที่ สามพันห้าร้อย กิโลกรัม ในส่วนของขุมกำลังนะครับ หรือว่าเครื่องยนต์นั้นก็เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบครับ ให้กำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า หรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์นะครับ ที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีครับ ซึ่งถ้าหากเราดูจากสเปคตรงนี้ จะเห็นว่าค่อนข้างจะเป็นตัวเลขเดียวกันกับเครื่องยนต์ Isuzu นะครับ สามจุดศูนย์ ลิตร ตัว วี จี เอส Turbo ที่กำลังจำหน่ายอยู่ในบ้านเราตอนนี้
Providing maximum support, especially when going off-road.
ขยับมาดู ภายในห้องโดยสารครับ ห้องโดยสาร
They're then finished in soft but durable perforated leather to enhance the premium feel.
ถูกออกแบบด้วยแนวคิด Human Centric ครับ ก็คือเน้นในเรื่อง ของผู้
You'll notice auto design has made its way in here too, as the door molding wraps around the dash area,
ขับขี่นะครับ แล้วก็จะเห็น ว่าภายในห้อง โดยสารของบี ที ห้าสิบใหม่นั้น ถูกออกแบบด้วยสี
interconnected where the door meets the vehicle.
ทู โทน ครับ สีน้ำตาล
The same as in the recently released C X thirty.
ทำให้ดู หรูหราครับ แล้วก็มี soft touch นะ ครับตัดกับสีดำ
Within B T fifty, the team has made careful consideration into ensuring this is a tougher interior design,
แล้ว ก็มีวัสดุโครเมียม นะครับ หรือ ว่า ใน วัสดุที่ ลักษณะเหมือนโลหะนะครับ
with a thicker dashboard and solid mats on the air conditioning and window bezels that build on that sense of pickup truck feel.
ที่ทำให้ดูมี ความหรูหรา และแข็งแกร่ง ครับ มากับหน้าจอทัช สกรีนขนาดใหญ่ครับ
That brings you to the huge nine inch high-definition center console display.
รองรับ Apple CarPlay นะครับ แล้วก็ที่สำคัญ นั้นเราจะเห็นว่า
With many of our vehicles, we operate Mazda Connect, and that uses the rotary dial system.
ภายในหรือว่า แผงคอนโซล นั้น
But for B T fifty,
จะแตกต่างกับ Isuzu D-Max
due to the usage of customers at work and off-road,
ที่หลายคนบอกว่าจะ เป็นคู่แฝด ของตัวนี้ครับ
we've opted for a touch screen.
ในส่วนของพวง มาลัย
Coming down from the center display,
Mazda ยกมาจาก เอสยู
we have a clean H V A C control area
วี คัน เก่งของเขาเลย เป็นพวงมาลัย Multifunction ครับ
and the transmission and center armrest.
สไตล์สปอร์ต เราเห็นการ ออกแบบภายในห้อง
Again, you'll see similarities between this and other Mazdas,
โดยสารแบบนี้ ต้องยอมรับครับ Mazda ให้ความสำคัญมากจริงๆ
as the team has been careful to inject
กับภายในห้องโดยสาร
some of the Mazda premium feel into B T fifty.
และทั้งหมด นี้คือไฟว์ Minute Review ครับ กับ All New Mazda บี
Just because drivers are going off-road and working
ทีห้าสิบ ใหม่ อ ย่าลืมกด Subscribe กับ Showroom on Air ครับ